เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์เมื่อเสียกรุงศรีอยุธยา ในเดือน ห้า พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมกำลังกอบกู้เอกราชคืนมาได้ภายในเจ็ดเดือน เป็นพระวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ที่จารึกในความทรงจำของปวงชนชาวไทยสืบมา พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งประดิษฐานเป็นพระบรมราชานุสรณ์ ณ สถานที่เนื่องในพระราชประวัติ ยุทธภูมิที่ทรงทำศึกตลอดพระชนชีพ เป็นประจักษ์พยานว่า พระวีรกรรมได้เป็นแบบอย่างแก่ผู้กล้าอย่างไม่เสื่อมคลาย พระบรมราชานุสาวรีย์ที่ประดิษฐานณวงเวียนใหญ่ธนบุรี เป็นพระบรมรูปทรงม้า พระหัตถ์ขวาชูพระแสงดาบพร้อมสู้ศึก ประวัติการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้ เริ่มมาแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คณะกรรมการผู้สร้าง ได้จำลองแบบให้มหาชนพิจารณาลงคะแนนเสียง เพื่อเป็นมติว่าควรสร้างแบบใด โดยให้บริจาคทรัพย์เป็นคะแนนเสียงสมทบทุนในการสร้าง พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชออกแบบปั้นหล่อ ด้วยกระบวนช่างสมัยใหม่ กรมศิลปากรผู้รับผิดชอบ ได้มอบหมายให้ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี ขณะเป็นคณบดีคณะจิตรกรรมและประติมากรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นผู้ออกแบบ การก่อสร้างใช้เวลานานหลายปี เพราะต้องหยุดสร้างในช่วงเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง จนถึงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จึงเสร็จสมบูรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อมาราชการกำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นรัฐพิธี วันสมเด็จพระเจ้าตากสินกรุงธนบุรี และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คณะรัฐมนตรีมีมติให้เทิดพระเกียรติเฉลิมพระบรมนามาภิไธย สมเด็จพระเจ้าตากสินกรุงธนบุรีเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงเปลี่ยนชื่อรัฐพิธีใหม่ เป็นรัฐพิธีวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะในรัฐพิธีวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมทุกปี และในวันนี้ส่วนราชการองค์กรพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ต่างพากันเชิญพุ่มดอกไม้ ไปถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน พร้อมกับจัดงานมหรสพเฉลิมฉลอง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นพระบรมราชานุสรณ์ ที่พระเจ้าแผ่นดินและอาณาประชาราษฎร์ น้อมสักการะแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชร่วมกัน